คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะฮะมาเที่ยวมาเยี่ยมชม โรงงานผลิตลูกชิ้นนะครับ ทราบว่า แห่งเดียวของจังหวัดประจวบนะครับ ว่าประจวบบ้านเรามีโรงงานผลิตลูกชิ้นนะครับ จากเดิมเนี่ย ผู้บริโภค ทั้งหลายนะครับ เวลาซื้อลูกชิ้นมาเนี่ยมารับประทานกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะผลิตจากจังหวัดอื่นนะครับ แต่ที่ประจวบของเราเนี่ยก็มีโรงงานลูกชิ้นกับเขาแล้ว เราสามารถซื้อลูกชิ้นที่ผลิตจากประจวบนะฮะจากบ้านเราเองบริโภคเอง ทราบว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยใช้วัตถุดิบนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ อัตราส่วนของวัตถุดิบเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเป็ดหมูเนื้อนะครับ แล้วก็อีกหลากหลายนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวมาเยี่ยมชมมาดู กระบวนการผลิตกันว่า เป็นอย่างไรความสะอาดเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ มีลูกชิ้นอะไรบ้างนะวันนี้ผมอยู่ที่ครัวบ้านพ่อนะครับ อยู่ที่ตำบลอ่าวน้อยนะครับอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าของโรงงานกันนะครับ ซึ่ง พี่เชษฐ์นะครับ ซึ่งรอเราอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราไปพบพี่เชษฐ์กัน ซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานที่ชื่อว่าครัวบ้านพ่อนะครับสำหรับใครที่สนใจก็มาเที่ยวชมกันได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมนะตามผมเข้าไปชมภายในโรงงานกันนะครับ ครับสถานที่ก็ นะสวยงามนะตั้งแต่ปากทางเข้าเลยทีเดียวนะครับ ครัวบ้านพ่อนะครับ ซึ่งมีเป็ดย่างหนังกรอบหมูหันลูกชิ้นเป็ดนะใครสนใจตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ ทางเข้าก็นิดเดียวนะครับ นิดเดียวประมาณสักร้อยเมตรนะครับ ด้านข้างก็จะมีบรรยากาศพืชผลทางการเกษตรนะฮะที่ทางเจ้าของโรงงานเขาปลูกไว้เพื่อ อนำน้ำ จากกระบวนการผลิตมาเป็นปุ๋ยนะครับ สวัสดีครับพี่เชษฐ์
สวัสดีครับ
พี่ครับเห็นว่าพี่เนี่ยทำ โรงงานลูกชิ้น
ใช่ครับ
ผลิตลูกชิ้น ซึ่ง เป็นโรงงานเดียวในจังหวัดประจวบเลยเหรอครับ แล้วก็ผลิตลูกชิ้นอะไรบ้างอะพี่
อ่าถ้าพูดถึงว่าเป็นโรงงานที่เราผลิตลูกชิ้นนะฮะเราเป็นโรงงานที่เจ้าแรกเลยที่ทำลูกชิ้นเป็ด
ครับ
นะครับ แล้วก็ยังรับทำลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็นหมูเอ็นเนื้อ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาหมึก นะฮะเดี๋ยวยังไงเราเข้าไปชมในโรงงานกันดีกว่า
ในกระบวนการผลิตหรืออะไรนี่เดี๋ยวมี
มีให้ชมครับ
อืมครับ
นะครับ สำหรับคนที่สนใจลองนะฮะลองเข้ามาเที่ยวชมดูได้
ครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับเดี๋ยว ตามพี่เชษฐ์เข้าไปชมกระบวนการผลิตในโรงงานกันว่า กระบวนการผลิตเป็นยังไงแล้วก็มีความสะอาดกระบวนการผลิตยากง่ายปลอดภัยอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวพี่เชษฐ์จะพาเราเข้าไป เยี่ยมชมในโรงงานกันเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปพร้อมๆกันนะครับ ไป ที่อย่างในพี่เชษครับอย่างในส่วนของกระบวนการผลิตลูกชิ้นเป็ดของเราเนี่ยอ่ามันมีที่เดียวในประจวบใช่ไหมแล้วเราอะไรที่เราริเริ่มในการทำลูกชิ้นเป็ดตรงนี้ครับแล้วก็เราเราผลิตลูกชิ้นอะไรบ้าง
ก็ถ้าถามว่าเป็นโรงงานที่ผลิตลูกชิ้นเป็ดที่เดียวในจังหวัดประจวบ พูดได้ครับอันนี้คือผมการันตีว่าผมเป็นคนที่ทำลูกชิ้นเป็ด เจ้าแรกในจังหวัดประจวบนะฮะและตอนนี้ของเราก็มีการส่งขายทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดนะและหลายๆจังหวัดที่ให้ความสนใจลูกชิ้นเป็ดของเรานะนอกจากลูกชิ้นเป็ดแล้วทางโรงงานของเราเนี่ยยังรับผลิต โอ อี เอ็ม สำหรับลูกค้าที่ต้องการสร้างแบรนด์ของตัวเอง นะเพื่อเพิ่ม ยอดขายให้กับลูกค้า ในการผลิตลูกชิ้นหมูเนื้อ นะเป็ดปลา ลูกชิ้นหมูสาหร่ายลูกชิ้นเนื้อหม่าล่าลูกชิ้นปลาหมึก นะซึ่งทางโรงงานเราเนี่ยรับผลิตให้ทั้งหมดสำหรับลูกค้าที่สนใจนะเป็นการเพิ่ม ยอดขาย นะเพิ่มเสริม รายได้
นี่น้ำใครวะเนี่ยกินละ
นะสำหรับคนที่มีงานประจำ งานรอง หรือจะเอาเป็นงานหลักสร้างแบรนด์ของตัวเองก็ได้ครับ
อย่างในส่วนของกระบวนการผลิตนี่ความสะอาดหรือว่าอะไรยังไงเราเรารูปแบบเป็นไง
ความสะอาดในโรงงานนะครับ น้ำที่เราใช้ในการต้มเนี้ยผ่านการกรองนะผ่านการกรอง ระบบ โอ อาร์ นะเป็นเครื่องกรองที่ได้มาตรฐานนะ พนักงานหรือ คนที่ทำงานใน โรงงานนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของมาตรฐาน ร่างกาย นะเสื้อผ้า ความปลอดภัย นะ เคมีที่เราใช้ในอุตสาหกรรม ได้รับมาตรฐานหมดทุกข้อครับ
สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยจะมา ซื้อไปจำหน่ายหรืออะไรนี่สามารถติดต่ออะไรยังไงฮะ
ติดต่อได้นะครับก็คือทาง Facebook พิเชษฐ์ชัยฤทธิ์นะเพจเป็นชายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเป็ดย่าง นะครับเพจ แล้วก็เพจหมูหันครัวบ้านพ่อนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ เป็นชายสร้างแบรนด์ตัวเองโรงงานเรารับผลิตหรือติดต่อทางช่องทางเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า สาม สี่ แปด เก้า เบอร์เดียวครับ
บริการส่ง Delivery ถึงที่ไหมครับ
มีบริการครับมีบริการส่ง
อืม
ครับสำหรับลูกค้าที่ให้ความสนใจสามารถมาเยี่ยมชมโรงงานได้ตลอดครับ
อืมเป็นยังไงครับยอดผลิตยอดขายที่เราได้ดำเนินการมาไม่ว่าจะ
ยอดออเดอร์ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ผลิตได้ทั้งวันต่อวันนะครับได้สามตัน นะครับสามตันต่อวัน ในเรื่องของการผลิตในข้อตรงจุดนี้เรามีห้องเย็นซึ่งอยู่ในด้านหลังนะครับห้องเย็นที่เป็นการจัดเก็บสินค้า รับประกันความสดทุกวันครับ รับผลิตของใหม่สดทุกวัน
ใน ในส่วนของลูกชิ้นเป็ดเนี่ยครับเป็นไงฮะได้รับความนิยมไหมเป็นไงบ้าง
ลูกชิ้นเป็ดถามว่าได้รับความนิยมไหมลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่เคยทานนะครับผมจึงอยากแนะนำว่า ให้ลองเปิดใจให้กับสินค้าตัวใหม่เราอาจจะเคยทานลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นปลานะครับแต่เป็ด นะลูกค้าหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ทานกันอยากให้ลองเปิดใจดูครับเปิดใจรับสินค้าตัวใหม่ตัวนี้
สมมติคนอยากจะซื้อไปลองชิมดูสามารถหาซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ตามตามร้านจัดส่งทั่วไปครับร้านจัดส่งประจำอำเภอทั่วทั่วไปครับ
อืม
มีจำหน่ายครับ
ก็คือเราเราเราได้กระจายสินค้าไปแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าสนใจอยากจะรับโดยตรง เอาเอาไปขายเรา
ติดต่อติดต่อได้ ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า สาม สี่ แปด เก้า นะครับทางโรงงานมีบริการจัดส่งให้ฟรีครับ
เราทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
รวมแล้วก็ประมาณสิบปีได้แล้วครับ
สิบก่อนหน้านี้เราทำอะไรฮะแล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เปลี่ยน
ก่อน ก่อนหน้านี้นะก็ เกิดจากช่วงโควิดนะเดิมเคยขายหมูหันเป็ดย่างห่านพะโล้นะเราก็รับทำจากกับบ้านพอช่วงโควิดปุ๊บเนี่ยเราก็มีปัญหาในเรื่องของการที่จะมีหน้าร้านเองในสถานที่ค่าเช่าเองอะไรเองก็เลยคิดความแตกต่างจากคนอื่นในการทำธุรกิจเรื่อง ลูกชิ้นเป็ดเกิดขึ้นครับเพราะเป็นคนที่มีความสามารถและก็ความชำนาญในเรื่องของเป็ดย่างนะหนังกรอบ นะเป็นเจ้าแรกในจังหวัดประจวบที่เริ่มทำ
เดิมทีเราขายเป็ดย่างหมูหันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราก็เลยมา แปรรูปหรือว่าทำเสริมขึ้นมาเป็น
แปรรูป แปรรูปเนื้อเป็ดนะครับแปรรูปเนื้อเป็ดมาในตัวสินค้าของเป็ดเนี่ยผมยังมีสินค้า สำเร็จรูปอีกหลายชนิดซึ่งเกี่ยวกับเป็ดโดยตรงเช่นน้ำพริกเป็ดกรอบอกเป็ดลมควัน นะครับอกเป็ดลมควันปีกเป็ดน้ำแดงปีกเป็ดยัดไส้นะครับเป็ดแดดเดียวซึ่งโรงงานเราก็ผลิตเหมือนกัน
อืม
ผมคำนึงถึงเรื่องของผู้บริโภค จึงอยากให้ทุกคนเนี่ยที่บริโภคหรือรู้จักสินค้าของผม ได้รับ เนื้อก็คือเนื้อแท้ๆหมูก็คือหมูแท้ๆ เป็ดก็คือเป็ดแท้ๆนะครับ ถามว่าในกระบวนการทำลูกชิ้นเนี่ย นะเรามีกระบวนการผลิตที่ถามว่าใส่แป้งไหมมีแป้งไหม ลูกชิ้นทุกตัวมีแป้งหมดครับต้องมีแป้งเป็นส่วนผสมในการทำลูกชิ้น แต่จะมากหรือน้อย อยู่ที่ การทำของเจ้าของโรงงานนั้นๆ
อย่างลูกชิ้นของโรงงานเราเนี่ยในอัตราส่วนผสมของแป้งกับเนื้อสัตว์เนี่ยอัตราส่วนเท่าไหร่อะ
อัตราส่วนผสมก็คือเนื้อสัตว์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีแป้งเคมีส่วนอื่นซอสนะฮะซอสปรุงรส อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับหม้อต้มแรกเลยเครื่องหยอดตรงนี้นะฮะเราจะใช้อุณหภูมิในการหยอดลูกชิ้นครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศานะครับ เราจะใช้เวลาในการต้มในหม้อหยอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ลูกชิ้นมีการเซตตัวนะครับ มีการเซตตัวแล้วก็สุกโดยทั่วถึงนะครับ เสร็จแล้วพอได้เวลานะครับ เราจะพิจารณาจากตัวลูกชิ้นนะครับ มีความหนุบเด้งนะกรอบดีนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาอยู่ในกระบวนการของการต้มสุกอีกครั้งหนึ่งนะในกระบวนการต้มสุกเนี่ยเราจะอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ลูกชิ้นมีความเซ็ตตัว ก่อนที่เราจะไปขึ้นนะตะแกรงเป่าลมแห้งนะครับ เพื่อให้ลูกชิ้นเนี่ยคงความเย็น เวลาจัดเก็บจะทำให้คุณภาพของสินค้าเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ลูกชิ้นของเราเนี่ยถามว่ามีสารฟอกสีไหมอะไรไหมอ่าต้องการันตีเลยว่าเราไม่ได้ใช้สารฟอกสี เราใช้สีจากเนื้อธรรมชาตินะครับ เนื้อสัตว์ธรรมชาติเลยนะครับ
อย่างในส่วนของลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเป็ดเนี่ยเราแบ่งกระบวนการผลิตยังไงฮะผลิตทุกวัน
กระบวนกระบวนการผลิตนี้ผลิตทุกวันแต่ละรอบครับ ซึ่งโดยเครื่องจักรของเราเนี่ยจะมีอยู่สองชุดนะครับ แล้วก็แยกเนื้อนะแยกเนื้อแยกหมู แยกเป็ดในการผลิตนะครับ ก็เลยจะรับรองในตรงจุดนี้หน่อยว่าเราไม่ได้ว่าปนกันในเรื่องของว่าเอ้ยจะเอาหมูมาทำกับเนื้อ เนื้อไปทำกับเป็ดกับไก่อะไรไม่ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตเนี่ยก็คือวันละหนึ่งชนิดเหรอครับมีกำหนดไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้กำหนดตรงนั้นครับเป็นเป็นตามออเดอร์ของลูกค้าตามออเดอร์ของลูกค้า
ตะ อ๋อตามออเดอร์อืม
เราจะทำสดใหม่ทุกวันครับ
อืมอย่างที่มาความเป็นมาของครัวบ้านพ่อเนี่ยอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราตั้งชื่อนี้อ่ะ
แรงบันดาลใจนะของการที่เราคิดชื่อนะงานของเราเนี่ยเป็นครัวบ้านพ่อ ก็คือจากความรู้สึกของเราที่ว่าคำว่าพ่อคือทุกสิ่งทุกอย่างนะคือทุกสิ่งทุกอย่างครัวคือรวมทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นบ้านที่มีความอบอุ่นนะความอบอุ่นความรักความเข้าใจ การเห็นใจการให้โอกาส การให้อภัยนะ
คุณ
ถึงเกิดคำนี้ขึ้นว่าครัวบ้านพ่อ เวลาที่เราหิวเราก็จะนึกถึงอาหาร เวลาที่เราทุกข์เราก็จะนึกถึงพ่อ เวลาที่เรามีความสุขเราจะนึกถึงบ้านนะมันก็เลยเกิดขึ้นเป็นครัวบ้านพ่อ แม่เป็นได้ทั้งพ่อและทั้งแม่ พ่อก็เหมือนกันเป็นได้ทั้งพ่อและทั้งแม่ในคนคนเดียวกันเหมือนกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมภูมิใจนะคือผมได้รับคำสอนในโครงการศาสตร์พระราชา ครัวบ้านพ่อถึงเกิดขึ้นครับ ในกระบวนการผลิตของโรงงานเราเนี่ย จะมีในเรื่องของน้ำนะน้ำเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ นะหลายๆที่ในอุตสาหกรรมโรงงานเนี่ยเราก็จะมองดูว่าน้ำเนี่ย เป็นปัญหาเป็นมลภาวะในเรื่องของน้ำเสียหรือไม่โรงงานของเราเนี่ย ก็เลยจะเปลี่ยน ระบบ นะระบบในการกำจัดน้ำเสียเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุดโดยการเอาน้ำที่ต้มลูกชิ้นนะต้มลูกชิ้นได้ผ่านกระบวนการแล้วเนี่ยมาทำการหมักนะหมักเพื่อ เอา น้ำที่เราได้จากการหมักปุ๊บเนี่ยไปรดต้นไม้นะรดต้นไม้ ฉีดพ่นทางใบเป็นฮอร์โมนทางใบให้กับต้นไม้ก็จะไม่มีในเรื่องของน้ำเสียนะครับ น้ำต้มลูกชิ้นเนี่ยจะมีสารอาหารหลายอย่างนะครับพอไปให้ปุ๋ยทางใบกับต้นไม้จะมีความงามมากเลยใบเขียวมากเลย
เราเอาไปลดเราเอาไปลดโคนหรือไปฉีดอะ
นะลง ฉีดพ่นทางใบได้ลดโคนก็ได้ครับ นะซึ่งใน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 ส่วนของผมในเนื้อที่ห้าสิบไร่นะในการทำงานในจุดนี้เนี่ย
แทนที่
ในสวนมะม่วง สวนมะดันสวนมะกอกน้ำจะเป็นแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับคือทั้งแปลงห้าสิบไร่เนี่ยเราจะมีในส่วนส่วนหนึ่งนะที่ทำเป็นโรงงานสร้างอาชีพนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นแปลงสาธิตแปลงเกษตรนะปลูกพืชผสมผสาน ในที่ดินของเราเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับจะใช้เป็นสารอินทรีย์ทั้งหมดนะครับในการดูแลพืชผลนี้ ความ รสชาติในเรื่องของไม้ผลก็จะมีรสชาติที่ดีกว่า นะครับ จึงฝากเกษตรกรในจังหวัดประจวบนะครับที่มี ความคิดอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดกันอะไรกันลองมาศึกษาดูงานที่นี่ดูได้ครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมลูกชิ้นเป็ดกันนะฮะจากโรงงานว่ารสชาติ เป็นอย่างไรอร่อยสมคำล่ำลือหรือไม่นะครับอันนี้จะเป็นหน้าตาของลูกชิ้นเป็ดนะครับ สีก็ สวยงามนะฮะเดี๋ยวเราชิมกันดูนะครับ รสชาตินุ่ม อร่อยนะครับ กินแบบ จิ้มน้ำจิ้ม ก็อร่อยนะกินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับก็ลูกชิ้นเป็ดลูกชิ้นหมูนะครับแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อนะครับ อ่ะคุณเอฟลองลองชิมเดี๋ยวจะหาว่าผมยกยอ ต้องต้อง ต้องมีพยาน
อืม
เป็นไงครับ
รสชาติดีครับอืมมีรสชาติของเป็ดมีกลิ่นหอมเครื่องเทศ
หอมเครื่องเทศ
อืม
แล้วก็มีกลิ่น
รสชาติเป็ดนุ่ม
เสน่ห์ของความเป็นเป็ด
นุ่ม
นุ่มพอดี
ใช่ครับ
ไอ้ที่นุ่มนี่เพราะว่าอัตราส่วนแป้งน้อยกว่า
ใช่เพราะแป้งแป้งน้อยกว่าใช่
น้อย น้อยกว่าเนื้อเนื้อเป็ดเนื้อเป็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เอาละคุณผู้ชมครับ ทดลองชิมแล้วใครสนใจนะฮะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ add ไลน์ได้ตามบาร์โค้ดนี้เลยนะครับสำหรับครัวบ้านพ่อ การันตีครับ
เยี่ยม
สำหรับถ้วยนี้ ให้กลับบ้านเลยนะเอาไปกินต่อที่บ้าน
ครับเชิญเลยครับ
อร่อยครับอร่อย